ศูนย์ฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบอำเภอแม่สายนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไป ข้างในนะครับผม ครับแบตเหลือ 36% เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันครับ เขาขึ้นทางไหนกันอ๋อฝั่งนี้ ลึกลับเหมือนกันครับ โอ้ย ตรงฝั่งนู้นน่าจะเป็นชายแดนของเมียนมานะครับ เดี๋ยวตรงนี้เป็นจุดชมวิว ผมขึ้นมาละ เหนื่อย โอ้เป็นฐานแล้วนะครับห้ามขึ้น แนวเขตชายแดน ไทยเมียนมานะครับ มีบังเกอร์ด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆบังเกอร์นะครับ เขาทำได้สวยเนาะ
ครับฝั่งตรงข้ามที่เห็นที่เป็นดอยนี่ก็เป็นฝั่งของพม่าหรือว่าเมียนมานะครับผม จากตรงนี้นะครับไม่ได้ห่างไกลจากหมู่บ้านผาฮีสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครมาก็สามารถแวะก่อนก็ได้หรือว่ามาแวะขากลับก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะไปนั่งชมวิวตรงนั้นนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ เขาจัดให้นั่งได้สวยมากเห็นวิวกว้างมากนะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาแล้วชอบในการท่องเที่ยวการเดินทางของผมก็สามารถกดติดตามกด Subscribe ได้นะครับ แล้วมาคอยติดตามเรื่องราวการอัปเดตการท่องเที่ยวได้นะครับผม เดี๋ยวหลังจากต่อจากนี้ผมจะพาไปเที่ยวที่ คาเฟ่สวนคุณปู่นะครับที่อยู่ในบริเวณนี้เหมือนกันนะครับผม ซึ่งเป็นค่อนข้างที่จะฮิตและนิยมนะครับแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม